วัฒนธรรมไทยกับจุดยืนของผู้หญิงไทย ความเข้าใจเล็กน้อยช่วยในการแต่งงานกับผู้หญิงไทย ผู้ชายตะวันตกควรทำการบ้านสักเล็กน้อยก่อนจะแต่งงานกับผู้หญิงไทย ฉันคิดว่าผู้ชายชาวตะวันตกทุกคนที่คิดจะแต่งงานกับผู้หญิงไทยควรทำการบ้านสักหน่อยแพท ดอสัน นักเขียนบทละครของหนังสือพิมพ์ชั้นนำแห่งหนึ่งของกรุงเทพกล่าวการเริ่มต้นจากการดูวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาจะไม่เสียหายเขากล่าว ก่อนจะแต่งงานกับผู้หญิงไทย เขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจจุดยืนของผู้หญิงไทยในสังคม และแรงจูงใจที่เป็นไปได้ของเธอในการแต่งงานกับคุณ แม้ว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะแต่งงานกับคุณด้วยเหตุผลเดียวกับที่คุณแต่งงานกับเธอ และสร้างภรรยาที่เอาใจใส่ และรักใคร่อย่างดีเยี่ยม มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่คุณควรรู้ แต่งงานกับผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยในสังคม หากคุณกำลังพิจารณาที่จะแต่งงานกับผู้หญิงไทย ก่อนอื่นคุณควรทำให้ตัวเองตระหนักถึงบทบาทของผู้หญิงไทยในสังคม และวิธีที่พวกเธอคาดหวังทั้งคุณ และพวกเธอ เนื่องจากประเทศไทยเป็นสังคมพุทธโดยพื้นฐาน ผู้หญิงจึงถูกมองว่าด้อยกว่าผู้ชาย และไม่มีสิทธิ หรือตำแหน่งในสังคมเหมือนกับผู้ชาย ซึ่งรวมถึงสามีด้วย ผู้หญิงไทยไม่สามารถคาดหวังให้กระทำการ และมีส่วนร่วมในสังคมแบบเดียวกับที่ผู้หญิงชาวตะวันตกทำ และในบางกรณี ผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยรู้สึกผิดหวังกับวิธีที่พวกเขามีส่วนร่วมในสังคมแบบตะวันตกของพวกเขา อย่างไรก็ตาม หากคุณเข้าใจเหตุผลของเรื่องนี้ การแต่งงานของคุณอาจยอดเยี่ยมเท่าที่คุณต้องการ ความเข้าใจเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยได้มาก ปัญหาสำคัญประการหนึ่งเมื่อวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกมาบรรจบกัน คือการที่ผู้ชายและผู้หญิงเคารพซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น แม้กระทั่งทุกวันนี้ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานยังถูกมองข้ามในประเทศไทย และไม่ใช่เรื่องปกติ ในประเทศไทย เด็กชายและเด็กหญิงต้องการให้กันและกันเป็นคนแรกเมื่อแต่งงาน เช่นเดียวกับคนหนุ่มสาวตะวันออกโดยทั่วไป ผู้ชายต้องการเป็นผู้ชายคนแรกของแฟนสาว ในขณะที่ผู้หญิงต้องการเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายสำหรับแฟนของเธอ ขนบธรรมเนียมประเพณี หรือบรรทัดฐานในสังคมไทย ในสังคมไทย ผู้ชายและผู้หญิงมักไม่คุ้นเคยกับการแสดงความรักในที่สาธารณะ เช่น การจูบ หรือแม้แต่การจับมือ โดยทั่วไปไม่เป็นที่ยอมรับสำหรับเด็กชาย และเด็กหญิงชาวไทยที่จะพักค้างคืนด้วยกัน เว้นแต่พวกเขาจะอยู่ร่วมกับคนอื่นๆในกลุ่ม อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มว่าเนื่องจากการเปิดรับโทรทัศน์ และภาพยนตร์ของตะวันตก ตลอดจนอินเทอร์เน็ต บรรทัดฐานเหล่านี้จึงถูกทำลาย และตอนนี้เยาวชนไทยก็แสดงอาการแสดงความรักซึ่งพบเห็นได้ทั่วไปในตะวันตกอย่างเปิดเผย เมื่อแต่งงานกับผู้หญิงไทย ผู้ชายตะวันตกควรตระหนักถึงบรรทัดฐานเหล่านี้ และสถานที่ที่ผู้หญิงไทยถืออยู่ในสังคม แม้ว่าเด็กสาวไทยในกรุงเทพ และประเทศไทยจะได้รับความรู้สึกแบบตะวันตกจากสื่อที่พวกเขาเข้าถึงได้มากกว่า พวกเขายังเชื่อว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่ร่ำรวยเมื่อเทียบกับตนเอง สำหรับผู้หญิงไทยวัยหนุ่มสาวจำนวนมาก สิ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องจริง การทำความเข้าใจผู้หญิงไทยในสังคมเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกคนจากสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย หรือยุโรปที่ตั้งใจจะแต่งงานกับผู้หญิงไทย ต่อไปนี้คือเหตุผลบางประการที่หญิงสาวชาวไทยตกลงที่จะแต่งงานกับชาวต่างชาติ พวกเขาอาจเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของความรัก แต่เนื่องจากวัฒนธรรมของพวกเขา คุณต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ผู้ชายตะวันตกก็รวย สาวไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าผู้ชายชาวตะวันตกร่ำรวย และได้รับการกล่าวถึงแล้ว ซึ่งมักเป็นกรณีนี้ในแง่ของรายได้เฉลี่ยของชาวตะวันตกกับผู้ชายไทยโดยเฉลี่ย ในบางกรณี ผู้หญิงจะตกลงที่จะแต่งงานเพียงเพื่อเงิน และการแต่งงานเช่นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในสวรรค์อย่างแน่นอน พวกเขามักจะจบลงด้วยน้ำตา และการสูญเสียเงินสดจำนวนมากโดยชายผู้นี้ อย่างไรก็ตาม คุณควรจะสามารถบอกได้ว่าผู้หญิงที่คุณเลือกรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณ หรือไม่ ผู้หญิงไทยตกหลุมรักผู้ชายตะวันตกเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับคนหนุ่มสาวในประเทศของตน และในขณะที่สิ่งดึงดูดใจในตอนแรกอาจเป็นกระเป๋าเงินของคุณ แต่นั่นอาจไม่ใช่เหตุผลที่พวกเขาแต่งงานกับคุณ คุณควรใช้เวลาทำความรู้จักกับพวกเขาเหมือนกับที่คุณทำกับผู้หญิงที่บ้าน ผู้หญิงอเมริกัน และยุโรปหลายคนจะตกหลุมรักผู้ชายที่รวยมาก คุณแค่ต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะ ภาระหน้าที่ของครอบครัว ชาวตะวันตกส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ในครอบครัวของผู้หญิงไทย สำหรับผู้หญิงบางคน การแต่งงานกับชาวต่างชาติเป็นทางออกจากความยากจนบางอย่างสำหรับเธอ และครอบครัวของเธอ แม้ว่าเธอจะรักคุณก็ตาม นี่ไม่ใช่ภาระหน้าที่ของทหารรับจ้างตามที่ชาวตะวันตกหลายคนเรียกร้อง แต่เป็นเพียงตัวอย่างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างสมาชิกในครอบครัวชาวไทย หากเจ้าสาวชาวไทยแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่มีเงิน ครอบครัวก็คาดหวังว่าจะได้รับการดูแล แม้ว่าเจ้าบ่าวจะเป็นคนไทยก็ตาม เช่นเดียวกันจะเป็นจริงถ้าผู้หญิงที่ร่ำรวยแต่งงานกับชายไทยที่ยากจน คุณอาจรู้สึกเช่นเดียวกันถ้าคุณแต่งงานกับผู้หญิงไทยที่ร่ำรวย สินสอดทองมั่น หรือสินสอด สินสอดทองมั่น หรือสินสอดเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมไทย และความรักทำงานอย่างไรในประเทศไทย โดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นเกียรติแก่ครอบครัวของเจ้าสาวชาวไทยที่เลี้ยงดูเธอมาอย่างดี ดาวยังหมายถึงเจ้าบ่าวสามารถดูแลเจ้าสาวของเขาทางการเงินได้ สินสอดทองมั่นโดยเฉลี่ยที่คุณคาดว่าจะจ่ายให้กับหญิงสาวที่มีการศึกษาจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แม้ว่าบางคนจะขอสูงถึง สามหมื่น ดอลลาร์ และมากกว่านั้น มากกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สำหรับเจ้าสาวชาวไทยที่มีการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนั้นมากเกินไป สินสอดทองมั่นในปัจจุบันโดยทั่วไปแล้วไม่เกินการแสดงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งของเจ้าบ่าว และกลับมาเต็มจำนวน หรือบางส่วนหลังจากงานแต่งงาน วัฒนธรรมไทย ผู้หญิงมีบทบาทที่ชัดเจนในสังคมไทย และในการแต่งงาน การขยายการศึกษาในประเทศไทย และการปรับปรุงสิทธิสตรีได้เปิดประตูสู่สตรีไทยที่อายุน้อยกว่าให้รับตำแหน่งในหน่วยงานราชการ และองค์กรการค้า ปัจจุบันคาดว่ากว่าครึ่งของผู้ที่ทำงานในราชการไทยเป็นผู้หญิง อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้มีประเพณีวัฒนธรรมมายาวนานในประเทศไทย ซึ่งผู้หญิงถูกมองว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการด้านการเงินในครอบครัว และการค้าขาย การสำรวจของรัฐบาลไทยในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ค้ารายย่อยที่จดทะเบียนทั้งหมดในประเทศไทยเป็นผู้หญิง ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้ บทบาทของผู้หญิงในสังคมเปลี่ยนแปลงได้ช้า และมีจรรยาบรรณที่เข้มงวด แม้จะมีอุตสาหกรรมการค้าประเวณีของไทยที่มีชื่อเสียง แต่ผู้หญิงไทยเพียงร้อยละไม่กี่นาทีที่เคยเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี สิ่งสำคัญคือต้องจำสิ่งนี้ไว้ แม้ว่าสังคมไทยจะมีทัศนคติที่แตกต่าง หรือเบาต่อการค้าประเวณี และเป็นที่ยอมรับว่าครอบครัวที่ยากจนจำนวนมากจะส่งลูกสาวเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ แต่ไม่มีชายไทยคนไหนที่จะพิจารณาแต่งงานกับผู้หญิงประเภทนี้ ในสังคมไทย ยังมีตราบาปติดอยู่กับผู้หญิงที่หย่าร้าง หรือพลัดพรากจากสามี ประเทศไทยยังคงเป็นสังคมปิตาธิปไตย คาดว่าภรรยาชาวไทยจะสนับสนุนสามีของเธอดังที่เราเห็นจากวลีที่ว่าสามีเป็นขาหน้าของช้างในขณะที่ภรรยาเป็นขาหลัง การขับขี่ และสนับสนุนการตัดสินใจของสามี จุลภาค ประเทศไทยยังคงเป็นสังคมปิตาธิปไตยแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงช้ามาก การยอมรับการค้าประเวณีเน้นเรื่องนี้ ควรสังเกตว่าอุตสาหกรรมการค้าประเวณีในประเทศไทยมีไว้เพื่อให้บริการชายไทยเป็นหลัก ไม่ใช่แค่การประดิษฐ์เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับการท่องเที่ยวทางเพศที่มักแสดงให้เห็นในสื่อ แท้จริงแล้วมีกองกำลังบางอย่างในอุตสาหกรรมการค้าประเวณีในประเทศไทยที่กลัวความเป็นตะวันตกของประเทศไทย เพราะมันทำให้ผู้หญิงไทยซึ่งไม่เข้ากับสังคมไทยมีทางเลือกมากขึ้น อินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นอิทธิพลของตะวันตกเป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสตรีไทยผู้ด้อยโอกาส โสเภณีในประเทศไทย เราได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้หญิงบางคนที่ขับเคลื่อนโดยกองกำลังในสังคมไทยไปสู่การค้าประเวณีที่เลือกที่จะหาสามีต่างชาติแทน ตัวอย่างหนึ่งคือ สมหมาย ซึ่งเคยเป็นพนักงานขายบริการในพัทยา ซึ่งแต่งงานกับชายชาวเดนมาร์กเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตอนนี้เธอได้สร้างชุมชนขนาดใหญ่ของผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับผู้ชายชาวเดนมาร์กในพื้นที่ห่างไกลของเดนมาร์ก โดยทั่วไปแล้ว ผู้หญิงไทยมีการศึกษามากขึ้น หลายคนกำลังศึกษาในระดับที่สาม อย่างไรก็ตาม พลังของวัฒนธรรมไทย และความรักในประเทศไทยนั้นยากสำหรับชาวตะวันตกที่จะเข้าใจ เป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้หญิงไทยที่จะต่อต้านวัฒนธรรมของตนเองอย่างแข็งขัน รวมถึงหลักการสำคัญที่ฝังแน่นตั้งแต่แรกเกิด หลักการเหล่านี้หลายประการเป็นหลักการทางพุทธศาสนา มักชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคม แต่สิ่งนี้ได้นำไปสู่ความรู้สึกที่มีชีวิต และมีพลังของวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ที่เข้าถึงทุกระดับของสังคมไทย ความเป็นตะวันตกของสังคมไทย เห็นความเป็นตะวันตกของสังคมไทยในกรุงเทพ และใจกลางเมืองในประเทศไทย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้หญิงไทยจะทำงานนอกบ้าน แต่ภรรยาชาวไทยส่วนใหญ่ยังคงมีบทบาทสนับสนุนสามีของตน ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นี่เป็นขั้นตอน และขั้นตอนใหญ่แม้ว่าประเทศจะยังคงเป็นแบบดั้งเดิม และยังคงเป็นปิตาธิปไตยเป็นส่วนใหญ่ จะใช้เวลาสักครู่ก่อนที่ผู้หญิงจะควบคุมเตียงแต่งงาน แม้ว่าผู้ชายหลายคนที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยเชื่อว่าพวกเขาทำอย่างนั้นในตอนนี้ การทำความเข้าใจผู้หญิงไทยในสังคมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะตัดสินใจว่าการแต่งงานกับผู้หญิงไทยเป็นสิ่งที่คุณต้องการในระยะยาว หากคุณทำเช่นนั้น คุณจะแต่งงานกับผู้หญิงที่จะดูแลคุณอย่างดีตลอดชีวิต ตราบใดที่คุณดูแลเธอด้วย เธอกำลังจะแต่งงานกับคุณเพื่อที่เธอจะได้รู้สึกปลอดภัย ทั้งส่วนตัว และทางการเงิน และถ้าคุณทำได้ คุณก็จะมีภรรยาไปตลอดชีวิต ThaiLoveLines ดอท คอม เป็นเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเดท เรามีกว่า สามแส นห้าหมื่นห้าพัน คน และเรากำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว เริ่มต้นการค้นหาสำหรับแฟนสามีของคุณ หรือความรักที่